สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ แล่นว่าวอีกแล้วครับ ว่าวที่เฮาสิไปปล่อยมื้อนี้ว่าวจุฬานะครับ ว่าวจุฬาสีแดงติดผ้าร่มครับ เปลี่ยนกะครับ หลังจากที่เฮาเอาสองห้องเฮามาดันเบิดมื้อเบิดเว็นครับ เบิดมื้อเบิดเว็นเฮาก็ต้องเปลี่ยนกะครับ เปลี่ยนสลับกันไปครับ ว่าวเฮาหลายๆตัว เปลี่ยนกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละครับ ว่าวอีกุดบ้าง ว่าวจุฬาบ้าง ว่าวสองห้องบ้างครับ กับคันสนูคันใหม่ครับ เฮ็ดน้อยกว่าเก่า ว่าสิเป็นจั่งใด ก่อนหน้านี้คันสนูค่อนข้างใหญ่ครับ หนัก หนักหัว หนักคันสนูครับ ก็เลยเฮ็ดคันน้อยใส่ เป็นจั่งใด พอเฮ็ดคันใหม่ใส่สิเบาหรือสิเป็นจั่งใด กับตั้งเคราใหม่ครับ สิพอดีบ่ สิสมดุลบ่ ขยับเคราให้สูงขึ้นครับ ให้เคราขยับขึ้นอีกจักหน่อยหนึ่ง เอาก็มาลุ้นกันว่าสิได้ปรับอิหยังเพิ่มเติมบ่ เคราสูงเกินไปหรือว่าสิเบาหัวหมุนติ้วๆ บ่เว้าหลายยายห่าง เฮาเตรียมตัวโยนครับ สิโยนจักเทื่อมื้อนี้ ไปเฮามามัดซัดกันเลยครับ เดี๋ยวพินสนูก่อนครับ รอจังหวะลมครับ มาไป สาม สอง หนึ่ง ไปแล้วครับ ไปแล้วเรียบร้อย บัดนี้ย้านเคราลอยอยู่ครับ บัดทีนี้ <laughs> มีตั้งแต่แนวประกอบครับ บ่มีหยังสมดุล คือว่าที่ผมถ่ายคลิปนี่ผมบ่ได้เอาลงปรับเลยเด้อครับ แล่นบัดหน้าผมจั่งปรับครับ แต่ว่าหัวนี่ใส่ได้ครับ แต่ว่าบัดนี้ทรงสิเคราลอย อาการเคราลอยมันก็คือกันเด้อครับ กับหนักหัวเวลาขึ้นไปแล้วมันแหมบครับ แต่ว่ามันต่างกันอยู่ครับ โอ้ ส่ายเป็นส่ายครับ เบิ่งไปยาวๆครับ ส่ายเป็นส่าย เพราะว่าหัวมันเบาลงกว่าเก่าหลายครับ เข้าลอยๆ นี่ที่จริงต้องปรับใส่ลมแฮงเลยครับ ซ่อยได้ครับ เวลาลมแฮงมันจั่งบ่กินปีก ปีกจั่งบ่รับลมหลายเกินไปครับ ส่ายเป็นส่าย เบิ่งครับว่ามันกินส่ายบ่ คันส่ายนี่ โอ้ สโนนี่ขับเป็นขับครับ ผมว่าจะกินส่ายเด้นี่ กินส่าย เดี๋ยวจั่งเอาลงปรับครับ ดึงลงเจ็บมือครับ มันดวงใหญ่ แต่ว่าคันปาให้ลงเองนี่บ่ลงเลยครับ จั่งใดก็บ่ลง เดี๋ยวค่ำๆ พุ้นนะครับ จั่งสิเอาลงปรับ ว่าวจุฬาขนาด 2 เมตร 5 เซนติเมตรครับ แต่ว่าหัวนี่น่าสิได้อยู่ครับ ใส่เชือกบ่ยาวครับ ค่ำๆ จั่งสิไปใส่เชือก เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งมุมมองข้างหน้าครับ เดี๋ยวเอาสองห้องเฮาไปเก็บนำ เปลี่ยนกะครับ เปลี่ยนกะ แล่นว่าวก็ต้องมีกะเด้ครับ ที่จริงก็มีเชือกอยู่อีกอยู่ชุดหนึ่งอยู่ครับ แต่ว่าอยู่นาหลวง เชือกสายพานครับ ตัวนี้เป็นเชือกธรรมดาเด้นี่ครับ เชือกธรรมดาขนาด 2 มิล ถ้าว่าว 2 เมตรนี่ เชือก 2 มิลนี่ค่อนข้างอันตรายครับ ถ้าจะให้ดีนี่ 3 มิล แต่ 3 มิลคันลมแฮงๆ นี่ยังบ่มั่นใจอยู่เด้ครับ ขาดคือกันครับ ของผมก็เคยขาด 3 มิล ยิ่งถ้าว่าวสายแข็งนี่แฮงคัก ทางบ้านนี่ ทางอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีนี่ มันเป็นพื้นที่รับลมแรก แล้วลมเนี่ยคันมาเนี่ยส่วนมากสิแฮงโลดครับ สิแตกต่างจากทางอื่นเด้ครับ ทางบ้านผมเนี่ยคันลมเนี่ยคันมาก็ส่วนมากสิแฮงไปเลย เพราะฉะนั้นว่าวเนี่ยส่วนมากก็เลยเป็นสายแข็งครับ เพราะว่าลมมาฮอดก่อนหมู่ครับ ถ้าเบิ่งในแผนที่นี่ มันก็สิมีชะง่อนแหลมๆ ออกไปทางอำเภอเขมราฐ นี่แหละครับหม่องผมอยู่ ถ้าเบิ่งในแผนที่ในเว็บไซต์วินดี้ มันสิเห็นค่าของลมสีเขียว สิมาฮอดก่อนหมู่ก่อนพวกเขาโลดครับ ทางอื่นบ่ทันมานะ ทางผมมาฮอดล่ะ เฮาไปเบิ่งข้างหน้า ครับ มาฮอดหม่องผูกแล้วครับ ครับ ว่าวเฮา โอ้ ตะเว็นแยงตา บ่รู้ว่าแนมเห็นบ่ครับ ยังเอียงซ้ายครับ เดี๋ยวจั่งสิแก้ครับ ตะเว็นแยงตาอาจสิเห็นบ่ชัดเจนปานใดเด้อครับ แต่ว่าว่าวนี่ โอ้ ส่ายเป็นส่ายครับ ส่ายจัด สนูลั่นเป็นลั่นครับ คันส่าย โอ้ สนูนี่บ่ต้องสืบครับ มันสิขับแฮงครับ คันว่าวส่าย โอเคครับผม คลิปนี้ก็พอสมควรแล้วครับ คงสิจบเพียงเท่านี้ละ คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ